โอ้ ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะพี่พีเป็นเพื่อนนะครับชาวยูทูบทุกท่าน อยู่กับนายเท่ครับอยู่กับดูใบ Channel ช่องยูทูบที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆนะครับผมโอ้ โอ้วันนี้ก็ มาเจอพระเอกเรานะครับ ไอ้หนุ่มซามูไร <laughs> อันนี้อีสานใต้ครับผม <laughs> เจ้าห้าสิบบ้าพลังครับวันนี้ อยู่กับ แดงดูใบครับเหมือนเดิมวันนี้ อ่ะ อัปเดตรถใหม่นะครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่าผ่านไปกี่ชั่วโมงเนาะ เออเออ <laughs> เอา อ้า <laughs> โคตรมันครับผม สุดจัดสุดจัด สารใบยี่สิบสี่นิ้วครับ ไถนา โอ้ ลึกจัดครับผม สปริง ชัดสปริงซิ่งครับผม คันนี้เปลี่ยนกัปนาใหม่ครับ แต่ว่าปั๊มไม่รู้ว่าจูนไปแล้วหรือยังนะ เออ ลึกจัดครับผมถึงแกนโลก <laughs> โอ้มาไถไถไถหอดดินเหลืองครับผม ไถนาเรียกไถไห้ เอา <laughs> โอ้มีน้ำด้วยครับ มีโคลนเล็กน้อย ห้าสิบบาพลังครับวันนี้โคจรมา ใกล้ๆกันครับ ผมก็ปั่นนาอยู่แถวๆนี้ครับเนาะน้องโจยงครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับอยู่ที่ห้าสิบแรงม้านะครับ ก็บวกคนขับเข้าไปประมาณอ่าสี่สิบแรงม้านะครับ เป็นหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแรงม้าเก้าสิบครับผม โอ้ อันนี้ตกอยู่ที่เก้าสิบแรงม้าครับ อันนี้ ไม่รู้ว่า คนน่ะติดเทอร์โบมาหรือยังนะครับ <laughs> ถ้าติดเทอร์โบเข้ามาก็ประมาณพันกว่าแรงม้านะครับ อ่ะ <laughs> ทำขันครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนท่อมาใหม่ครับ โอ้ไถลึกมากครับผม ซี ดับเบิลยู ดี ครับขับเคลื่อนสี่ล้อ สองเพลานะครับ แม่ โอ้ไถนาลึกจัดครับ แดงดูใบนะครับห้าสิบบ้าพลังครับคันนี้ อันนี้ไม่ต้องแต่งก็แรงได้ครับ <laughs> ไม่รู้ว่าได้กี่ชั่วโมงแล้วครับรถคันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ออกงานทุกวันครับ น่าจะได้ เกือบจะแสนแล้วมั้งเนี่ย หาตังค์เนี่ย <laughs> เอา สุดจัดครับผม นี่ มันแรงจริงครับผม แรงได้ใจครับ ฉายาเขาก็คือห้าสิบบ้าพลังครับ ผมขับเจ้าแดงดูใบนะครับผม ทีมงานเมียโบยันครับ เอา มาดูมุมนี้นะครับ โอ้ ถ้าเป็นเจ้าตัวยุ่งนี่ ลื่นแล้วครับไถลึกขนาดนี้ ครับความลึกนะ ไอ้นิ้วผมนี่ประมาณ ประมาณยี่สิบเซนนะครับนี่ น่าจะประมาณ เกือบสามสิบเซนแล้วมั้งเนี่ยความลึกนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ พลังสปริงก็ว่านาครับ ช่างชัดสปริงซิ่งนะครับผม แรงจริงครับ โอ้อากาศนี่ ตอนเช้าก็ฝนตกนะครับวันนี้ อันนี้ฝนตึงตกเสร็จครับ ไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง โอ้ลึกจัดครับ ดูรถเอียงครับผม โอ้ เจ้าของนาเนี่ยคุ้มเลยครับจ้างเจ้านี้นะ อุ้ย ฟ้าร้องครับด้านนั้น <laughs> เดี๋ยวเจ้าของนาผมก็ เดินลงมาแล้วครับ เสื้อแดงๆ เจ้าตัวยุ่งก็ตอนนู้นครับ เดี๋ยวต้อง ไปปั่นนาให้เขามันเสร็จก่อนครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ใหม่นะครับ รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับรอบ กับเจ้าห้าสิบบ้าพลังนะครับแดงดูใบ เอ้ย เดินรถอยู่ที่สามพันรอบต่อนาทีนะครับผม โอ้รอบเครื่องนี่เร็วจัดครับ เอา อู้ไถลึกมากครับ ก็ลั่นๆนะครับผม โอ้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับกับรถไถแต่งซิ่งนะครับ ห้าสิบบ้าพลังกับเจ้าแดงดูใบนะครับผม โอ้ เร็วจัดครับอ่ะโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ไว้เจอใหม่คลิปหน้าเนาะ อ่ะขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ